มีชาย วัยสามสิบ เล่าว่า วันหนึ่งก็ไปเดินเล่นแถวสวนสาธารณะ ก็ไปเจอ ชายแก่คนหนึ่ง นั่งอยู่บนม้านั่งในสวน เห็นเข้าก็จำได้ ก็ไปทัก ผู้เฒ่าคนนั้น ครูสมศักดิ์ครูสมศักดิ์ จำผมได้ไหม แล้วแกก็ เล่าให้ฟังว่า เคยเป็นนักเรียน อยู่ในชั้น เดียวกับที่ครูสมศักดิ์เนี่ยเป็นครูประจำชั้น ดีใจมากนะ แล้วก็ไต่ถามทุกสุข ของครู ครูก็ทักทายตอบนะ แล้วก็พอจะจำได้แล้ว ชายคนนี้ แล้วก็เลยถามต่อไปว่า ตอนนี้เธอ ทำอาชีพอะไร ชายก็ตอบว่า ตอนนี้ผมเป็นครูครับ แล้วครูทราบไหมเนี่ยที่ผมเป็นครูเนี่ย ก็เพราะประทับใจ ในคุณธรรม ของคุณครู ถ้าไม่ได้มีครูสมศักดิ์เป็นครูประจำชั้นนี่ ผมก็ คงไม่ได้เป็นครู หรืออาจจะเป็นอะไรที่มันยิ่งอะไรที่มันแย่กว่านั้นก็ได้ อะไรที่มันแย่ๆก็ได้ แต่ที่ผมตัดสินใจเป็นครูเนี่ยเพราะว่าผมประทับใจในตัวคุณครู ครูสมศักดิ์ก็เลยถามว่าเป็นยังไงเหรอ ชายคนนั้นก็เล่าให้ฟังว่า ตอนนั้นเนี่ยตัวเองเนี่ย เป็นเด็กชั้นประถมนะปสาม วันหนึ่งเนี่ยมีเพื่อนร่วมชั้น เขาได้นาฬิกาเรือนใหม่ แล้วเขาก็มา โชว์ให้เพื่อนๆเห็น นะนาฬิกา เรือนนั้น ตอนนั้นผมเห็นนะผมก็อยากได้ นะ ผมก็อยากได้ แล้ว มันก็มีช่วงหนึ่งนะที่เพื่อนเนี่ยเขาเผลอวางนาฬิกาไว้ ผมก็เลยขโมย นาฬิกานั้นซะเลย เพื่อนนี่พอรู้เนี่ย ว่านาฬิกาถูกขโมย ก็มาฟ้อง คุณครู คุณครูก็เลย ถามนักเรียนในชั้นนะว่า ใครที่ เอานาฬิกาของเพื่อนไป ช่วงเลิกเรียน หรือช่วงพักให้มาบอกครู และเอานาฬิกานั้นมาคืนเพื่อน ถึงเวลาพักแล้วเนี่ย ก็ยังไม่มีใคร มาแสดงตัวนะว่า เอานาฬิกาไป แล้วครูทำไงทราบไหมครับครูจำได้ไหม ครูก็ให้นักเรียนเนี่ย ทุกคนเนี่ย ยืนล้อมวงเป็นวงกลม แล้วปิดตา แล้วครูเนี่ยก็ เดินรอบวง เอามือล้วง กระเป๋า ของเด็กนักเรียนทุกคนซึ่งปิดตาอยู่ ก็บังเอิญวันนั้นเนี่ยผมขโมยนาฬิกาเสร็จผมก็มาใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกง และในที่สุดครูก็ เจอนาฬิกาในกระเป๋าของผม ตอนนั้นผมรู้สึกแย่มากเลยนะ ที่ถูกครูจับได้ อับอายมากเลย แต่ว่าครูก็ ไม่ได้ดุด่าว่ากล่าวผมเลย แล้วก็ไม่ได้ประจานผมด้วย เพราะตอนนั้นเนี่ยไม่มีใคร ที่รู้ว่า ครูเจอนาฬิกาในกระเป๋าของผม นอกจากครูไม่ได้ประจานไม่ได้ดุด่าว่ากล่าวแล้วครูยังไม่ลงโทษผมอีก ผมซาบซึ้งใจมาก เพราะถ้าครูดุด่าว่ากล่าวยังพอไหวแต่ว่าถ้าครูประจานผมต่อหน้าหรือลงโทษผม ผมก็ อาจจะ ไม่เป็นผู้เป็นคนเลยก็ได้ เพราะว่า ผมไม่เคยทำแบบนี้มาก่อน นะแต่ครูก็มีเมตตามากนะครูไม่ดุด่าว่ากล่าวครูไม่ ลงโทษผมเลย แค่นี้ผมก็ รู้สึกสำนึกผิดแล้วเข็ดหลาบแล้ว นับแต่นั้นมาผมก็เลย ตั้งใจว่าจะ เป็นคนที่ดีให้ได้ และที่ผมประทับใจครูอย่างหนึ่งนะก็คือว่าครูปฏิบัติกับผมเนี่ยหลังจากวันนั้นเนี่ย ปฏิบัติกับผมเหมือนคนปกติเหมือนกับนักเรียนทั่วไป ไม่ได้มองผม หรือปฏิบัติกับผมเหมือนกับเป็นขี้ขโมยเลย อันนี้คือสิ่งที่ผมซาบซึ้งใจมาก ถ้าครูเนี่ยมองผมเป็นขี้ขโมยและปฏิบัติกับผม นะเหมือนกับเป็น นักเรียนที่เกเรนี่ ผมก็คงจะแย่นะ คงจะรู้สึกว่าตัวเองนี่เอาดีไม่ได้แล้ว แต่ครูไม่ทำอย่างนั้นเลย ผมขอบคุณครูมากเลย พูดจบครูก็บอกว่า ครูก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าว่าเธอเป็นขโมย ว่าตอนนั้นครูก็หลับตาเหมือนกัน โอ้เป็นหักมุมที่ เรียกว่าประทับใจมากนะ การที่ครูสมศักดิ์เนี่ย นะ ไม่ดุด่าว่ากล่าว นะ ไม่ลงโทษ ไม่ประจานเด็กที่ขโมยเนี่ย ที่จริงเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่แปลก เพราะส่วนใหญ่เนี่ยเวลาครู หรือ พ่อแม่หรือใครก็ตามจับได้ว่าคนที่ตัวเองดูแลนี่ขโมยนี่ ก็ยังท่องทำแบบสุดซอยเลยนะ ทำตามสูตรก็คือว่าต้องวิจารณ์ต้องด่าว่าต้องลงโทษ แต่ครูคนสมศักดิ์เนี่ยแกไม่ทำแบบสุดซอยนะ และที่สำคัญเนี่ย แกไม่อยากจะรู้ได้ว่าใครขโมย นะ เพราะว่าถ้ารู้ว่าใครขโมยเนี่ย แกคงจะมีอคติ แม้จะมีเมตตากรุณายังไงแต่คงจะมีอคติว่าไอ้เนี่ยมันขโมย ก็อาจจะไม่ชอบ อาจจะ มีความ ไม่พอใจซึ่งก็ทำให้การปฏิบัติต่อเด็กคนนั้นเนี่ยมันเปลี่ยนไปไม่เหมือนคนทั่วไป ซึ่งก็ทำให้เด็กคนนั้นรู้สึกแย่ นะ แล้วเด็กเนี่ยพอรู้สึกแย่แล้วเนี่ยก็คิดว่าฉันเนี่ยคงจะเอาดีไม่ได้แล้ว เขาเรียกว่ามองตัวเองเนี่ยแบบติดลบ ก็คงจะไม่สามารถที่จะกลับตัวกลับใจเป็นคนดีหรือว่ามีกำลังใจในการที่จะทำความดีได้ อันนี้ก็เรียกว่า ครูสมศักดิ์นี่แก มีคุณธรรม แล้วก็มีปัญญานะเข้าใจจิตวิทยาของเด็ก เข้าใจจิตวิทยาของคนทั่วไป การที่แกมีศรัทธานะว่าเด็กเนี่ยไม่จำเป็นต้องลงโทษไม่จำเป็นต้อง ประจานเนี่ย แค่ รับรู้ว่ามีคนรู้ว่าตัวเองทำผิดเนี่ยแค่นี้ก็อับอายขายหน้าพอแล้ว มากพอที่ทำให้เกิดความสำนึกผิด แล้วกลับตัวกลับใจนะเป็นคนดีได้ อันนี้ก็เรียกว่าต้องมีศรัทธานะมีศรัทธาในในคนมีศรัทธาในเด็ก เพราะบ่อยครั้งนั้นเราคิดว่าเนี่ยคนมันจะกลับตัวกลับใจ หรือว่ารู้จักเข็ดหลาบไม่ทำความชั่วได้เนี่ย มันต้อง ลงโทษ อย่างน้อยๆก็ต้องด่า หรือว่าประจาน มันจะได้เข็ดหลาบแล้วมันจะได้ไม่ ทำชั่วอีก แต่ว่า สำหรับครูสมสารแกคงมองว่าเนี่ย ทำอย่างนั้นนี่ก็อาจจะมีผลตรงข้ามแล้วก็ทำให้ เด็กรู้สึกแย่กับตัวเองอับอายขายหน้าจนกระทั่ง ไม่เป็นผู้เป็นคนหรือรู้สึกแย่กับตัวเอง มองตัวแบบติดลบ และยิ่งถูกเพื่อนๆเขามอง นะปฏิบัติ กับเด็กคนนั้นว่าเป็นขโมยเนี่ย มันก็ทำให้ความใฝ่ดีในใจเนี่ยมัน ไม่มีพลังมากพอที่จะ กลับตัวกลับใจเป็นคนดีได้ นะ แล้วครูสมศักดิ์นี่แกก็ไม่รู้นะว่าทำอย่างนี้แล้วเนี่ยแกคงไม่แน่ไม่แน่ใจว่าทำอย่างนี้แล้วเนี่ย เด็กจะกลับตัวกลับใจหรือเปล่าแต่แกมีความเชื่อว่าคนเราเนี่ย โดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยเขามีความ สำนึกนะ ที่ เอื้อให้รู้จักกลับตัวกลับใจเป็นคนดีได้ ก็เลือกที่จะไม่ดุด่าว่ากล่าวเลือกที่จะไม่ลงโทษ และที่สำคัญคือว่า เลือกที่จะไม่รู้ด้วยนะว่าใครเป็นขโมย จะได้ปฏิบัติต่อเด็กทุกคน แม้กระทั่งเด็กที่ทำผิดเนี่ยเหมือนกับคนทั่วไป ไม่มีอคติเจือปน นะเพราะไม่รู้นะว่าใครเป็นขโมย อันนี้ก็ทำให้เด็กคนนั้นเนี่ยนะ ในที่สุดก็กลับตัวกลับใจได้จริงๆนะเพราะว่า แค่ รู้ว่า มีคนรู้ว่าตัวเอง ทำผิดนี่ก็อับอายขายหน้าแล้ว แต่ว่าเด็กคงไม่รู้ว่าจริงๆครูก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าใคร เป็นขโมย แต่การที่ตัวเองทำผิดแล้วก็มีคนจับได้แค่นี้มันก็อับอายพอแล้ว เกิดสิ่งที่เรียกว่าหิริโอตตัปปะ แล้วนอกจากกลับตัวเป็นคนดีแล้วนะ ยังอยากจะเป็นครูด้วยซ้ำ เพราะว่าได้รับแรงบันดาลใจนะจากครูที่ดีๆซึ่งอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของครูเหมือนกันนะนอกจากให้ความรู้แล้ว ยังเป็นแบบอย่าง แห่งคุณธรรมแล้วก็ ให้กำลังเป็นแรงบันดาลใจให้ คนที่อยากจะทำความดี และเห็นคุณค่าของความเป็นครู แม้ว่าอาจจะมีโอกาสที่จะ หาเงินหาทองได้มากกว่านั้น แต่ว่าพอประทับใจในความเป็นครูก็ อยากจะเจริญรอยตามครูบ้างนะ อันนี้ก็ เป็นเรื่องที่ แสดงถึงความเป็นครูได้นะอย่างดีแล้วก็แสดงเห็นว่าคนเราเนี่ย สามารถที่จะกลับตัวกลับใจได้โดยที่ไม่จำเป็นต้อง ถูกประจานหรือถูกลงโทษ เพราะการทำอย่างนั้น อาจจะเกิดผลเสียก็ได้ไม่จำเป็นว่าจะเกิดผลดีเสมอไป เอาละเตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังขอให้แต่ผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วขิปเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวาชันตุความจัญไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินาศตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีพายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ตามสี่ประการคืออายุวันนาสุขาภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ลาขันตุสัพพเทวตา ขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์สัทธาโสธิภาวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ